ปาดบ่าวไก่ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีโอ้โห แฟชั่นไอแลนด์บ่บ่าวไก่
แม่นครับแฟชั่นไอแลนด์เด้อครับนี่ครับ
สวัสดีอีกทีหนึงพี่น้องครับวันนี้บาวโบมาส่งบ่าวไก่ได้อพี่น้อง
มาเด้อครับมาแต่อุดรมาแต่อุดรเนาะครับเนาะบ่าวโบมารับแต่มื้อวันเสาร์พุ่นครับมื้อหยุดงานพุ่นตอนแรกวันเสาร์มานี่กลับมาฮอดหม่องฮอดที่เลยครับตับมาฮอดบ้านแต่สำฮอดบ้านและสำฮอดรามอินทรานะครับเนาะบ้านบ่าวไก่อยู่แถวนี้แหละครับ
บ่าวไก่มาอยู่รามอินทราแม่นบ่
แม่นแม่น
แล้วที่ไปเห็นน้ำบาวโบได้เห็นถนนหนทางได้เห็นต่างจังหวัดของเมืองไทยได้ได้เรียนรู้หยังแหน่ได้เห็นหยังแหน่
อ่าได้เห็นอ่าถนนหนทางหลากหลายเนาะครับเนาะทั้งถนนอ่าชนบททั้งถนน อ่า ถนนอิหยังก็ถนนหมายเลขสองถนนหมายเลขหนึ่งถนนออกสู่ต่างจังหวัดทุกๆเส้นทางและไปเห็นคือพรีที่สุดคือถนนไปไฮ่ไปนาของเพิ่นเนาะครับเนาะโอ้โหพี่น้องทุกถนนเส้นทางบางถนนก็ลาดยางบางถนนก็ปูคอนกรีตครับพี่น้องครับโอ้โห
ปาด แล้วบ่าวไก่ม่วนบ่ได้ไปเนี่ย
ม่วนม่วนครับติดใจติดใจหวังว่าโอกาสหน้าบ่าวโบคงสิมารับบ่าวไก่ไปนำอีกเนาะ
อยากไปอีกที่บ่าวไก่
แม่นติดใจนะบ่าวโบเอ้ยติดใจนะ
ปาดนี่บ่าวไก่แม่นอีหยังนี่บ่าวไก่นี่
อันนี้คือเพิ่นสร้างทางทางรถไฟฟ้าเด้อครับ ทางรถไฟฟ้าแต่บ่ฮู้ว่าสายใดไปต่อสายใดบ่าวไก่ก็ยังบ่ทันได้มีข้อมูล เพิ่นก็เฮ็ดสร้างบ่ทันได้แล้วหรอกครับยังบ่ทันได้สำทันได้สำเร็จ ยังบ่ทันได้เปิดให้ใช้งานครับ โอ้โหครับบ่าวไก่เห็นนี่ก็ตื่นตาตื่นใจล่อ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 ขึ้นใช้บริการอยู่พี่น้อง อยู่
อ่าก็สิว่ามื้อนี้บ่าวโบก็มาส่งบ่าวไก่เนาะ ก็ดีใจที่ได้พาบ่าวไก่ไป เห็นหลากหลายของเมืองไทย เห็นถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย แล้วบ่าวไก่เห็นต่างจังหวัดกับกรุงเทพตอนนี้มันแตกต่างกันบ่
อ่า แทบสิบ่ต่างกันเลยต่างแค่ รถหลายมีทั้งรถไฟฟ้าส่ำนั้นนะครับและมีห้างสรรพสินค้ามีตึกสูงแค่นั้นเองครับพี่น้องครับ ถนนหนทางแบบเดียวกันเลยครับกับต่างจังหวัดพี่น้องครับ บ่สมควรเป็นถนนต่างจังหวัดเลยบ่ไกลว่า
ก็ถ่ายบ่าวไก่อยากไปอยู่บ่าวไก่อยู่แบบใดมาแบบใด
โอ้ บ่ไกลมักอยู่อ่า ในกรุงเทพก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ครับ แบบใดก็ได้บ่ไกลอยู่ครับแต่มักมักถนนต่างจังหวัดเด้อครับเพราะว่ามัน ได้ชื่นธรรมชาติดีกว่าครับได้ชื่นซับธรรมชาติอันสดชื่นแบบนั้นซะ
โอ้โห
มัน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 มีความสุขคนละแบบ อยู่อยู่ในอยู่ในเมืองเฮาคืออยู่ในโลกอนาคตจังซี่นะโอ้โหเห็นสิ่งหลากหลายแปลกแนวแนวบ่เคยมีก็เห็นจังซี่นะแนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็นอยู่ในกรุงเทพนี่ครับ
นี่เด้นี่เด้
นี่แหละแนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็นทางทางรถไฟฟ้า อยู่รามอินทราพี่น้องครับนี่
นี่คือถนนรามอินทราเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวโบมาส่งบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะมีความดีใจหลายที่ได้พาเพื่อนๆตัวเองเนาะที่อยู่ทางฝั่งลาวจากถนนกรุงเทพเมืองไทยได้ไปเห็นถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยปาดบ่าวไก่ก็ถือว่าเจริญหูเจริญตาแล้วก็เห็นสิ่งใหม่ๆเรียนรู้ไปนำใช้หรือว่าไปบอกให้พี่น้องที่บ่เคยเห็นอ่าได้มาสัมผัสกับเมืองไทยว่าเมืองไทยเป็นเช่นนี้บ่ได้อันตรายอย่างที่คิดมื้อนี้มาฮอดแล้วบ่าวไก่ถือว่าเป็นเวลาที่เดินทางหลายๆกิโลเมตรหลายร้อยกิโลเมตรเลยแล้วว่าไกเนาะ
แม่นครับ
ได้เห็นอุดรได้เห็นเอ่อ
ขอนแก่น
ขอนแก่นได้เห็นโคราช
ได้เห็นโคราช ได้เห็นหลายๆอย่างที่บ่ไกลบ่เคยเห็นพี่น้องครับผ่านผ่านจุดหลายๆอย่างที่น่าสนใจแต่บ่ไกลเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่พี่น้องแล้วครับและอย่าลืมไปเบิ่งใน คลิปบ่ไกลเนาะบ่ไกลเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องแต่ว่าบ่บอกเลยสิเกริ่นไปก่อน <laughs> อย่า อย่าพี่น้องฮู้เนาะ
<laughs> ป๊าดบ่าวไก่คือสูงแท้
สูงสูงนี่มองนี่คือจุดสูงสุดนะครับอยู่นี่อ่าบนทางด่วนอ่าไฟฟ้าอยู่รามอินทรานะครับแต่ละมองก็สิต่ำลงคนเขาต่ำลงต่ำลงนะครับเนาะ
อ๋อ ป๊าดพี่น้องได้เห็นไกลๆแกพี่น้องเอ๋ยเป็นภาพ อ่าเสาหรือพี่น้องเด้อเสาหรือว่าอ่าตอม่อที่ค้ำทางค้ำรางรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะจักมันรถไฟฟ้าสายสีหยังทางผู้ชมมีข้อมูลกะเม่นใต้วิดีโอบอกบ่าวโบนำแน่พี่น้องเนาะป๊าดเพิ่นใส่เกาะกลางถนนพี่น้องใส่เกาะกลางถนนเพื่อจะเป็นเสาเนาะพี่น้องเนาะสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนพี่น้องรางรถไฟฟ้าที่ยาวสุดสายตาพี่น้องนี่คือถนนรามอินทราเด้อพี่น้องเด้อบ่าวบอกเห็นแล้วก็ตื้นตันใจพี่น้องเห็นบ่าวไก่ได้มาอยู่หม่องเจริญหม่องที่มีรถไฟฟ้าตัดผ่านเนาะพี่น้องเนาะจากบ้านนอกชนบทพี่น้องมื้อนี้บ่าวบุก็ถือว่าพาบ่าวไก่กลับคืนสู่สถานที่ทำงานบ่าวไก่การได้ไปเห็นการได้ไปเมืองไทยนะได้ไปเห็นต่างจังหวัดเมืองไทยกับการมาเฮ็ดงานรู้สึกว่าอ่าเป็นจังไดกลับมาเฮ็ดงานแล้ว
ก็รู้สึกว่าชีวิตมีอ่าจุดหมายปลายทาง ดีขึ้นโอ้ได้เห็นหลายๆหม่องได้เห็นหลายๆแจของประเทศไทย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยได้มีกำลังใจเฮ็ดงานฮึดสู้เพราะว่าได้ไปเปิดหูเปิดตาและสิเล่าสู่อ่าลูกสู่เมียฟังว่าบ่าวไก่มื้อนี้บ่าวไก่ไปเห็นหยังแหน่ ไปพ้อหยังแหน่เราอยู่ต่างจังหวัดเนาะโอ้โห
โอ้โหบ่าวไก่แล้วคือสิดีใจหลายเพราะว่าเราบ่เคยไปดีใจมาได้ไปต่างจังหวัด
ดีใจหลาย ดีใจหลายดีใจหลาย ยังอีกหม่องหนึ่งบ่ไกลยังบ่ทันได้เคยไปภาคเหนือของประเทศไทยหรือเชียงใหม่เชียงรายบ่เคยไปจักเทื่อแต่ชีวิตหนึ่งคือสิได้ไปเนาะครับเนาะ ถ้าถ้ามีโอกาสคือสิได้ไปอีกให้บ่โบมารับไปคือเก่าไปซอยเวียกเพิ่นเก่าไปในยามวันหยุดคือเก่าจังสามารถไปได้พี่น้องครับ
อ๋อ อ่ะบ่าวไก่เอ๋ยด้านหน้าเป็นถนนพญาสุเรนตรงไปเสรีไทยมินบุรีแม่นบ่บ่าวไก่
แม่นแล้วครับถนนเส้นนี้สิไปสุดทางอยู่สี่แยกมินบุรีนะครับเด้อออกไปสิเป็นอ่าพหลอ่าสุวินทวงศ์ตรงไปสิเป็นมินบุรีและเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกไปสิเป็นถนนอ่าเสรีไทยครับ
โอ้บ่าวไก่นี่คือว่าฮู้เส้นทางเพราะว่าบ่าวไก่อยู่ตรงแถวนี้แม่นบ่
แม่นครับอยู่แถวนี้ครับบ่ไกลอยู่แถวนี้บ่ไกลอยู่รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเองครับ
มื้อนี้ให้บ่าวโบไปส่งอยู่บ่อนใดบ่าวไก่
อ่าอยู่ ทางป้ายรถเมล์อยู่รามอินทราก็ได้ครับเดี๋ยวบ่ไกลนั่งวินเข้าไปหรือว่าบ่โบจะไปส่งบ่ไกลทางที่ทำงานก็ได้แล้วแต่บ่โบเด้อครับถึงบ่ไกลนี่ลงนี่ก็ได้ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาของบ่โบกลับเพื่อสิฮอดที่พักพาอาศัยยานบ่โบกลับค่ำกลับมืดอันตรายในการขับรถขับล่าง
โอ้ขอบพระคุณสำหรับความห่วงใยขอบใจบ่าวไก่หลายๆเด้ออันนี้คือสถานีบางชันบ่าวไก่แม่นบ่
แม่นครับนี่สถานีบางชันครับพี่น้องครับ มา
ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟฟ้าแม่นบ่บ่าวไก่
แม่นครับแต่ว่าบ่ฮู้บ่ไกลก็บ่ฮู้ข้อมูลเส้นทางเส้นนี้ก็ เต็มร้อยนะครับเนาะบ่บ่ไกล ฮู้จุดแต่บางจุดบางตอนแค่นั้นเองครับถ้าหายฮู้เบิดทุกเส้นทางอยู่ถนนรามอินทราบ่ไกลบ่ฮู้เด้อครับ ถึงอยู่นานก็จริงครับแต่ว่าบ่ฮู้เส้นทางคือเก่าครับ
สิฮอดแล้วสิฮอดแล้วด้านหน้าบ่าวไก่เอ๋ยขอ
แม่นด้านหน้าด้านหน้านี่นะครับ
บ่าวโบก็ถือว่ามาส่งบ่าวไก่ฮอดเด้อรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะบ่าวไก่เนาะ
แม่นแล้วครับ
ก็ถือว่าโอกาสหน้ามีโอกาสอยากไปอีกบ่
มีโอกาส อยากไปอีกครับอยากไปอีกอยากไปอีก ถ้าว่างถ้าว่างวันหยุดวันหยุดทำทำงานได้ครับเด้อจังสิได้ไปครับบ่าวโบอีกไปก็ไปซอยเวียกซอยงานบ่าวโบหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่าวโบเพิ่นก็สิพาแวะชมภาพบรรยากาศหม่องจุดท่องเที่ยวเนาะครับเนาะหลายๆจุดพี่น้องเอ้ย
อ่ะฮอดแล้วฮอดแล้วรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบ่าวไก่ รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนาะฮอดแล้วฮอดแล้วตอนนี้ก็ถือว่าจะส่งบ่าวไก่ลงตรงนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อะไรบ่าวไก่
โอเคโอเคโอ้ขอบคุณหลายๆบ่าวโบขอบคุณหลายๆ
ไปเดี๋ยวบ่าวโบสิยังลงไปส่งเนาะ ยังลงไปส่งหน้าหน้าหน้าถนนแล้วกัน มื้อนี้บ่าวโบก็มาส่งบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือเส้นทางที่บ่าวไก่อยู่ เป็นทางนั่นเองบ่าวไก่ ปาด
แม่นครับถนนรามอินทราร้อยถนนรามอินทรานี่ครับบ่าวไก่อยู่บ่าวไก่อยู่รามอินทราร้อยสิบเจ็ดสุดทางหน้าบ่าวไก่มันจะเป็นซอยเข้าบ้านบ่าวไก่เดี๋ยวบ่าวไก่นั่งวินเข้าไป
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเสียเวลาบ่าวโบเดี๋ยวกลับบ้านกลับค่ำกลับบ้านฮอดบ้านฮอดค่ำมืดค่ำอันตรายต่อการขับรถ เฮาขับรถมาเบิดมือแล้วสองมือเนาะเออ
เพื่อมาส่งบ่าวไก่เด้อบ่าวไก่เด้อมื้อหน้าไปอีกบ่
ครับครับ ไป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 
<laughs>
ติดใจล่ะติดใจล่ะครับติดใจถนนต่างจังหวัด
เอาล่ะพี่น้องฮอดแล้วตอนนี้ก็คือว่ามาส่งบ่าวไก่ถึงฝั่งฝันโอกาสหน้าฟ้าใหม่บ่าวโบกก็สิมาหาบ่าวไก่อีกคนนึงพี่น้องถ้าได้ที่มักบ่าวโบและบ่าวไก่อย่าไปลืม ไปสนับสนุนบ่าวไก่ทางช่องบ่าวไก่
บ่าวไก่ผ้าทำแสบนัวเด้อครับบ่แม่นแสบนัวทั้งกินทั้งอยากแสบนัวอิ่มทั้งหูทั้งตาเพิ่นว่า
การสนับสนุนบ่าวโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเพื่อบ่าวโบสิมีปัจจัยในการเหตุงานเนาะพี่น้องเนาะและครับคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สบายดีบ่าวไก่
สบายดีบ่าวโบขอบคุณหลายๆครับบ่าวโบขอบ
อ่าไปแล้วบ๊ายบายเอาไปเก็บของบ่าวไก่ไปเก็บของ
บ๊ายบาย
ส่งบ่าวไก่เด้อบ่าวไก่เอาแนวกินไปน้ำแน่บ่าวไก่ ข้าวเหนียวไปอุ่นน้ำนะข้าวเหนียวห่อน่ะ นี่นี่นี่
โอเคโอเคโอเค
ไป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  โอ้ลืมบ่ได้ กระเป๋าเบาไก่ บาทเอาเอาไปไปเบาไก่เอาไปกินเด้อฝากแฟนเจ้าเด้อ ไปเบาไก่บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าไปบ๊ายบาย เบาไก่ขึ้นมาใส่บินมาแล้ว พี่น้องเอ๋ยซ้ำนี่แหละพี่น้องบาวไปแล้วบ๊ายบาย